พื้นที่ภายในรั้วของวัดอินทารามนะครับผม ริมถนนนะครับ ทางที่จะไปยังวัดมหาโลกนะครับ วัดสว่างอารมณ์อะไรออกไปด้านนี้นะครับผม มีสิ่งสำคัญ อยู่ที่วัดอินทาราม ซึ่ง คนไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่นะครับผม ไปดูกัน เป็นจิตรกรรม ค่อนข้างจะร่วมสมัยนิดนึง พระเวสสันดร พระวิทูล ก็ พุทธประวัติของพิชิตมาร นี้ตรงกลางก็จะเป็นพระพุทธบาทนะครับผม จะสังเกตนะครับ อันนี้เป็นพระพุทธบาทสี่รอยนะครับ รอยที่หนึ่งประทับลง แล้วก็มีอีกรอย รอยที่สองประทับซ้ำรอย แรกลงไปอีก ทำให้เกิดความลึกขึ้น แล้วก็มีอีกสองรอยนะครับ ซึ่งแทรกอยู่ ตรง กึ่งกลางค่อนลงมาทางด้านส้นพระบาท มีอีกสองรอยนะครับ ก็คือเป็นสี่รอยนะครับผม ถ้าดูเผินๆนะครับ ก็จะมีลักษณะที่คล้าย กับรอยพระพุทธบาทที่ สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้า นะครับผม แต่ทว่า มีหลักฐานสำคัญครับ ที่บ่งบอกว่า เป็นพระพุทธบาทที่ สร้างเมื่อปีพศ สองห้าศูนย์ศูนย์นะครับผม ตรงนี้ เป็นจารึกนะครับ ผมก็จะเขียนเอาไว้ว่า พ่อทองดี แม่ทองเย็น อำไพศรี สร้าง เมื่อพศ สองห้าศูนย์ศูนย์ คือ สองพันห้าร้อย นะครับผม แล้วมีอีกบรรทัดหนึ่งข้างล่างเขียนว่า พรรษา นะก็คือ สองพันห้าร้อย พรรษานะครับ พร้อมคณะ ญาติ ทั้งหลาย ตรงนี้อาจจะจริงๆอาจจะเป็นการสะกดเขียนแบบ เก่าไปแล้วนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะต้องเป็นคณะนะครับ ถ้าเป็นแบบภาษาปัจจุบัน นะครับผม ส่วนลวดลายก็น่าสนใจทีเดียวนะครับผม เป็น พระพุทธบาทที่สร้างโดยสามัญชนนะครับผม แล้วก็ เป็นรูปแบบรอยพระพุทธบาทที่สามารถนำไปกำหนดอายุ สำหรับรอยพระพุทธบาท ที่สร้างในสมัย สองพันห้าร้อย ล่นลงมานะครับผม ก็ เดี๋ยวดูนิดนึงว่าเป็น ข้างซ้ายหรือข้างขวา อ่า เป็น อ๋อ มีลักษณะเท่ากันครับ ก็คือไม่ได้บ่งชี้ว่าเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับผม ปกติถ้าเป็นที่อื่นนะครับ เขาจะมี ทาง ถ้าเป็นข้างขวาก็คือข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นวงที่ใหญ่ นะครับ วงใหญ่กว่าใครเพื่อน หรือถ้าเป็นข้างซ้ายครับ ตรงมุมขวาเนี่ยครับ ก็จะใหญ่กว่าใครเพื่อน แต่อันนี้ เท่ากันนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญก็ อาจจะเป็นไอเดียครับ เพราะว่าตรงนี้มีทั้งชื่อพ่อและแม่นะครับผม อาจจะเป็นเรื่องของการที่สะท้อนเรื่องของ ความเท่าเทียมกันอะไรเงี้ยนะครับผม ซึ่งคติแบบนี้นะครับ เอ่อ ผมก็สังเกตเห็นว่ามี เริ่มมาตั้งแต่ช่วงหลัง ในทศวรรษ สองสี่เจ็ดศูนย์ มาแล้วนะครับผม ที่จะเห็นแพทเทิร์นของการทำ รอยพระพุทธบาทที่ให้ความสำคัญกับนิ้วทุกนิ้วเท่ากันนะครับผม และรวมถึงข้างในนี้ด้วยก็เท่ากัน นะครับผม นี่ก็อาจจะชัดเจนถึงการที่แสดงให้เห็นถึง คตินะครับผม ของความ เท่ากันนะครับผม ก่อนที่ จะ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม คืออยุธยาเนี่ยเรามักจะ ได้ยินได้ฟังหรือได้เห็นเฉพาะของที่ หรือคนอาจจะสนใจเฉพาะของที่ เป็นยุคสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ หรือไม่ก็ สมัยต้นรัตนโกสินทร์สมัยอย่างรัชกาลที่ห้า แล้วก็ที่มีที่สนใจน้อยลงอีกก็คือสมัย หลัง สองสี่เจ็ดห้า มานะครับผมแต่ก็ยังพอมีให้เห็นอยู่บ้างนะครับของในสมัยนั้น แล้วก็ช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญในอยุธยาอีกช่วงหนึ่งเลยก็คือ หลังทศวรรษ สองพันห้าร้อย นะครับผม ช่วงกึ่งพุทธกาลนะครับผม ซึ่ง รอยพระพุทธบาทเนี่ยนะครับผมก็สะท้อน เรื่องราว ของแล้วก็มีชื่อสามัญชนเป็นผู้สร้างชัดเจนนะครับผม เป็นเรื่องราวของ คนสามัญชนอยุธยาในช่วง หลัง สองสี่เจ็ดห้า แล้วก็ในช่วงหัวเลี้ยวก่อนที่จะเกิดการเปลี่ยนผ่านอีกช่วงหนึ่งของ กึ่งพุทธกาล สองพันห้าร้อย นะครับผม